สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเหมยนะคะ วันนี้เหมยจะพามาพูดถึงปัญหาของการเกิดโรคอ้วนนั่นเองค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มีคนเป็นโรคอ้วนสูงถึง หนึ่งพัน ล้านคนกันเลยทีเดียวนะคะ และหนึ่งในสามของประชากรไทยก็เป็นโรคอ้วนนี้ด้วยเช่นกัน ทำให้ผู้คนกว่า สี่ ล้านคนต้องล้มตายลงไปกันเลยทีเดียวนะ คะ
Oh my god!
โรคอ้วนนะคะก็คือการสะสมพลังงานไขมันมากเกินกว่าปกติที่ร่างกายจะเผาผลาญได้ ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพและโรคต่างๆตามมาได้ค่ะ และโรคอ้วนนะคะมีทั้งหมด สอง ปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคนี้ได้ ก็คือปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในค่ะ ปัจจัยภายนอกนะคะก็คือการรับประทานอาหารที่มีพลังงานสูง ทุกคนก็รู้นะคะว่าคืออะไรที่พวกเรากินกันประจำค่ะ ก็ได้แก่หมูกระทะ น้ำอัดลม และของทอดต่างๆที่เรากินกันในทุกวันนั่นเองค่ะ ซึ่งของเหล่านี้นะคะ จะมีพลังงานที่สูงมาก ทำให้ไขมันนะคะ ได้รับพลังงานที่มากจนเกินไปค่ะ ร่างกายไม่สามารถจะเผาผลาญได้ สอง ก็คือการกินอาหารจุกจิกค่ะ การกินอาหารจุกจิกนะคะ ไม่เป็นเวลาทำให้ร่างกายปรับตัวและเผาผลาญพลังงานได้ยากค่ะ และสามค่ะ พวกเราขาดการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ ทำให้ร่างกายนะคะ เผาผลาญพลังงานได้น้อย ถ้าเราออกกำลังกำลังกายนะคะ ร่างกายก็จะสามารถเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้น ทำให้หุ่นเราเป๊ะปังมากขึ้นนะคะ และสองค่ะ ปัจจัยภายในค่ะ ปัจจัยภายในก็ได้แก่ ภาวะการเครียดค่ะ นั่นแน่ รู้นะคะว่าทุกคนมาเรียนทุกคนต้องเครียดแน่นอนค่ะ ภาวะเครียดนะคะ ทำให้ร่างกายของเรานะคะ เร่งการเจริญเติบโตของเซลล์ไขมันค่ะ ทำให้ร่างกายนะคะ สะสมไขมันมากกว่าปกติค่ะ สองค่ะ จะเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ของเรานะคะ บางครอบครัวนะคะ ก็จะมีเชื้อของการเกิดโรคอ้วนมาอยู่แล้ว ก็สามารถส่งผลต่อรุ่นลูกรุ่นหลานได้ด้วยเช่นกันค่ะ และสามค่ะ การกินยาผิดชนิดค่ะ ในยุคในสมัยนี้ค่ะ ปัจจุบันค่ะ มีการกินยาเร่งผิวใสผิวเนียนเร่งผิวขาว ถ้าเรากินยาที่ผิด และไม่รู้ว่ายานั้นดีหรือไม่ดี เราก็ต้องดูรีวิว ไม่ก็ดูส่วนผสมให้ดีเสียก่อน เพราะว่ามันจะสามารถส่งผลต่อร่างกายของเราได้ด้วยเช่นกันนะคะ และจากประสบการณ์ของเหมยเองนะคะ เหมยมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งตั้งแต่สมัยมัธยมค่ะ มีเพื่อนคนหนึ่งค่ะ เขาปล่อยเนื้อปล่อยตัวค่ะ ตอนแรกเขายังไม่ได้ชอบหนุ่มแถวไหนค่ะ ก็เลยปล่อยเนื้อปล่อยตัว เพื่อนของหนูก็อ้วนลงพุงไประยะหนึ่งค่ะ และหลังๆมาในช่วงม สี่ค่ะ ช่วงมัธยมค่ะ เพื่อนของหนูนะคะ เจอคนที่แอบชอบค่ะ แล้วเขา แล้วเขาแบบอยากมั่นใจในตัวเองในการไปจีบคนนั้นค่ะ เขาก็เลยปรับปรุงตัวเองรับประทานอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น หันมาออกกำลังกาย ทำให้ร่างกายของเพื่อนหนูนะคะ ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าโรคอ้วนนั้นเกิดจากอะไรและส่งผลอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นเหมยก็อยากให้ทุกคนนะคะ ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ด้วยเช่นกันค่ะ หากใครที่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อนะคะ ว่าการลดน้ำหนักมันเป็นเรื่องยาก เหมยบอกเลยนะคะว่ามันคือเรื่องปกติค่ะ ถ้าหากมันเป็นเรื่องง่าย ทุกคนก็คงผอมกันหมดแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่กว่าจะได้มา มันไม่ใช่ง่าย ๆเลยค่ะ เราต้องลงมือทำและพยายามอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะ แต่เหมยเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่แน่นอนค่ะ เพื่อสุขภาพของตัวเราเองนะคะ สุดท้ายนี้เหมยก็อยากจะบอกกับทุกคนว่า การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนกับตัวเราเองนะคะ เหมยขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สู้ๆสำหรับวันนี้เหมยขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ